ผมกิติศักดิ์นะครับศิริจิตานนท์นะครับอายุ 31 ปีชื่อเล่นชื่อกิตนะครับเป็นโปรแกรมเมอร์ครับอยู่บริษัทแถวหัวลำโพงครับ เริ่มเล่นตั้งแต่สมัยตอน อยู่มัธยมนะครับเพื่อนๆชวนกันมาเล่นเล่นตอนช่วงพักกลางวันอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนั้นนึกสนุกมากกว่าครับเพราะว่าเด็กๆก็คิดอย่างเดียวก็คือเกมการ์ดมันเป็นเกมที่เล่นแล้วต้องสนุกมันไม่ได้คิดถึงเรื่องผลการเรียนไม่ได้คิดถึงอะไรมันเป็นเกมแต่ว่ามันต้องวางแผนนะครับว่าเราต้องมีเล่นเป็นช่วงเวลาช่วงเวลาช่วงเวลาไม่ใช่แบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าก็จะมาเล่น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 อย่างเดียว ตอนแรกที่เริ่มเล่นก็รู้สึกสนุกครับมีเพื่อนมากขึ้นเพื่อนที่ต่างกลุ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับพอเริ่มเล่นเสร็จก็เริ่มมาสะสมเริ่มอะไรพวกนี้ครับ สมัยก่อนยังไม่มีจัดแข่งนะครับ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าของใหม่เพิ่งเข้าอะไรประมาณนี้เป็นเกมการ์ดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ มันก็เลยยังไม่มีอะไรมากมาย ก็ไปแข่งของ WGP มาครับของไทยจริงๆมันก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราต้องได้ที่1หรือได้ที่ที่เท่าไหร่เราไปแข่งเพื่อ สนุกไม่ได้แข่งเพื่อที่จะแบบว่าต้อง ชนะอย่างเดียว พัฒนาตัวเองไหมก็พัฒนาตัวเองนะครับเกมการ์ดมันก็มีการที่แบบพัฒนาตัวการ์ดด้วยพัฒนาเกมไปด้วยแล้วก็ฝึกความคิดเราด้วยว่าเราต้องวางแผนยังไงในการเล่นกับคู่แข่งฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามเล่น deck อะไรเราก็ต้องรู้จักดูแล้วก็รู้จักวางแผน มันเป็นเกมที่ พึ่งดวงก็จริงแต่เราก็ต้อง control ตัวเราด้วย ตอนแรกพ่อแม่ก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่แต่คือพอหลังจากเราอธิบายครับผู้ใหญ่มักจะคิดว่าเกมการ์ดมันเป็นเกมเหมือนกับเล่นไพ่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับต้องแบ่งแยกให้ออกว่าไพ่คืออะไรการ์ดคืออะไรผู้ใหญ่ชอบจับมารวมกันจริงๆแล้วเกมการ์ดก็คือเกมเกมเกมหนึ่งมากกว่า ไม่ใช่ไพ่เลย ครับ ชื่อว่า Cardfight Vanguard Asia Championship 2017 นะครับได้ที่ 3 มาครับคือมันกดดันด้วยแต่ว่ามันก็เป็น อะไรที่สนุกอะครับก็รู้สึกตื่นเต้นดี <laughs> ตื่นเต้นมากครั้งที่ 2 ที่ไปญี่ปุ่นแต่เป็นครั้งแรกที่แข่งนอกสถานนอกประเทศ <laughs> เพราะว่าไม่เคยแข่งเลย แบบเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับจับ ชนกันคู่กันนะครับแข่งไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยมาตัดรอบเหลือ top 4อะครับ รอบแรกนะครับเจอ ไต้หวันนะครับก็ผลชนะครับเจอเกาหลีครับแพ้ครับรอบ3ชนะครับเจออินโดนีเซียครับรอบ4แพ้ครับเจอเกาหลีอีกทีหนึ่งครับ <laughs> คนเดียวกันครับ <laughs> รอบ5ชนะครับเจอจีนนะครับเป็นรอบสุดท้าย อินโดนีเซียครับเขาเล่น deck โอเมก้าครับมันค่อนข้างจะต้องคุมหลายๆอย่างทั้งคุมจำนวน ของการ์ดจำนวนมืออะไรประมาณนี้ด้วยครับ มันต้องคุมหลายๆอย่าง deck Shadow Paladin ครับ Blue Art คือเป็น deck แรกที่ผมชอบครับแล้วก็เป็น deck แรกที่ผมจัดขึ้นมาเลยครับความสามารถเหรอครับก็ PG ครับที่สามารถวนได้คีที่สามารถทำให้เราจั่วเพิ่มมือได้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ skill ของตัว van ค่อนข้างจะโอเคอยู่ จริงๆก็อยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่กันในร้านนะครับที่ เล่นมาด้วยกันสนุกด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันทำอะไรด้วยกันมีกิจกรรมร่วมกันตลอดนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนที่ เข้ามาสนับสนุนร้านนี้ครับขอบคุณคิดคิดที่จัดการแข่งขัน ทำให้ผมได้ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับขอบคุณมาก การ์ดที่ชอบคือการ์ดใบนี้นะครับ Butter Dark Diablo ครับการ์ดที่ชอบปิดเกมก็คือการ์ดตัวนี้ครับตัวนี้ทำไมถึงชอบคือเอฟเฟกต์มันค่อนข้างรุนแรงอยู่ครับปิดเกมได้ค่อนข้างจะชัวร์มาก เวลาปิดจริงๆ ครับ ชื่อร้านตอนนี้เปลี่ยนชื่อร้านเป็น Victory Card Shop นะครับอยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ แฟชั่นมอลล์ชั้น 2นะครับคือร้านนี้ครับเป็นเพื่อนๆหุ้นกันครับเป็นงานอดิเรกมากกว่าคือทุกคนเขามีงานประจำกันอยู่แล้วพวกผมก็เลยมาลองเปิดเล่นดูปีนี้ปีที่ 3แล้วครับถ้าเป็นตัวการ์ดใหม่หรือเกมใหม่หรืออะไรพวกนี้ของใหม่ๆก็อาจจะมีสอนบ้างอะไรบ้างแต่จริงๆแล้วเด็กก็เล่นกันเป็นมาอยู่แล้วครับมันก็เลยไม่ต้องสอนอะไรมาก เราก็แค่แนะนำเฉยๆเปิดทุกวันครับเปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่งครับถึง2 ทุ่มถ้ามีวันหยุดจะบอกหน้าเพจเอาครับเพจชื่อ Victory Card Shop ครับเข้าไปติดตามดูได้นะครับถึงวันหยุดเด็กๆก็มาเล่นอยู่ครับเพราะว่าจะมีพวกขาประจำที่มาเล่นอยู่ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีวันไหนที่เด็กไม่มาเล่น ครับ